ความรักที่ไม่สมหวัง ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องของคนอ่อนแอ และไม่ใช่เรื่องเล็กในอิสลาม เพราะหัวใจคือสิ่งที่อัลลอฮ์จะสอบสวนก่อนอย่างอื่น วันนี้เราจะไม่ปลอบ แต่จะเตือนด้วยอัลกุรอาน ด้วยหะดีษ และด้วยความจริงที่ศรัทธาต้องยอมรับ ความรักที่เจ็บไม่ได้แปลว่าเลวร้าย อัลลอฮ์ตรัสว่า วะอาซาอันตักเราะฮูชัยอันวะฮุวะค็อยรุลละกุม วะอาซาอันตุฮิบบูชัยอันวะฮุวะชัรรุลละกุม วัลลอฮุยะลัม วะอันตุมลาตะละมูน และบางทีพวกเจ้ารังเกียจสิ่งหนึ่ง ทั้งที่มันเป็นความดีสำหรับพวกเจ้า และบางทีพวกเจ้ารักสิ่งหนึ่ง ทั้งที่มันเป็นความชั่วสำหรับพวกเจ้า และอัลลอฮ์ทรงรู้ แต่พวกเจ้าไม่รู้ ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ ซูเราะห์ที่สอง อายะที่สองร้อยสิบหก มนุษย์ตัดสินด้วยความรู้สึก แต่พระเจ้าตัดสินด้วยผลลัพธ์ บางคนร้องไห้เพราะเสียเขาไป แต่ไม่รู้เลยว่า ถ้าได้เขามา ชีวิตศรัทธาอาจพังยิ่งกว่าเดิม ความรักที่ไม่สมหวังไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อัลลอฮ์ตรัสว่า มาอัศอบมินมุซีบะตินฟิลอัรฎวะลาฟีอันฟุซิกุม อิลลาฟีกิตาบิมมินกับลิอันนบรอฮา ไม่มีความทุกข์ใดเกิดขึ้นแก่แผ่นดิน และไม่มีความทุกข์ใดเกิดขึ้นกับตัวของพวกเจ้า เว้นแต่ได้ถูกบันทึกไว้แล้ว ก่อนที่เราจะให้มันเกิดขึ้น ซูเราะห์อัลหะดีด ซูเราะห์ที่ห้าสิบเจ็ด อายะที่ยี่สิบสอง ก่อนที่คุณจะรักเขา ก่อนที่คุณจะผูกพัน ก่อนที่คุณจะคาดหวัง อัลลอฮ์รู้หมดแล้วว่ามันจะจบยังไง และถ้ามันจบแบบนี้ แปลว่ามันไม่มีทางจบแบบอื่น ความรักก็เป็นฟิตนะห์ อัลลอฮ์ตรัสว่า อินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะห์ แท้จริง ทรัพย์สินของพวกเจ้า และลูกหลานของพวกเจ้า คือบททดสอบ ซูเราะห์อัตตะกอบุล ซูเราะห์ที่หกสิบสี่ อายะที่สิบห้า อุลามะอธิบายว่า ฟิตนะห์คือสิ่งที่ดึงหัวใจออกจากอัลลอฮ์ ถ้าความรักทำให้คุณละเลยละหมาด ยอมฝ่าฝืนฮาลาลฮารอม ยอมลดคุณค่าตัวเอง นั่นไม่ใช่ของขวัญ แต่มันคือบททดสอบที่กำลังชนะคุณ ห้ามยืดหัวใจไปในสิ่งที่ไม่ใช่ส่วนของเรา อัลลอฮ์ตรัสว่า วะลาตะมุดดันนะไอนัยกะอิลามามัตตะนาบิฮีอัซวาจัมมินฮุม และอย่าได้ทอดสายตาของเจ้าไปยังสิ่งที่เราให้ความเพลิดเพลินแก่บางกลุ่มในหมู่พวกเขา ซูเราะห์ตอฮา ซูเราะห์ที่ยี่สิบ อายะที่หนึ่งร้อยสาม สิบเอ็ด บางคนไม่ได้แค่มอง แต่ยืดหัวใจไปหวัง ไปเฝ้ารอ ไปผูกกับคนที่อัลเลาะห์ไม่ได้เขียนไว้ให้ และนั่นคือจุดเริ่มของความเจ็บ ทำไมอัลเลาะห์ให้เราเจ็บแบบนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิซาอะฮับบัลลอฮุอับดะนิบตะลาฮู เมื่ออัลลอฮ์ทรงรักบ่าวคนหนึ่ง พระองค์จะทดสอบเขา บางความรักถูกตัด ไม่ใช่เพราะอัลลอฮ์เกลียด แต่เพราะพระองค์ไม่ต้องการให้หัวใจคุณไปพังในสิ่งที่เลวร้ายกว่า กฎของหัวใจ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันตะอัลละกะชัยอัน วุคิละอิไล ผู้ใดผูกหัวใจของเขาไว้กับสิ่งใด เขาจะถูกปล่อยให้พึ่งพาสิ่งนั้น และอิบนุตกอยิมกล่าวว่า เมื่อหัวใจไปผูกกับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ หัวใจนั้นจะถูกลงโทษด้วยสิ่งนั้นเอง มนุษย์ไม่เคยรักษาหัวใจใครได้ มีแต่อัลลอฮ์เท่านั้นที่ทำได้ สรุปท้ายคลิป ความรักที่ไม่สมหวังไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือการจัดหัวใจกลับสู่ที่ของมัน อย่าเสียใจที่เขาไม่เลือกคุณ จงขอบคุณอัลลอฮ์ที่ไม่ปล่อยให้คุณหลงผิดไปไกลกว่านี้ หัวใจที่ยังเจ็บเพราะมนุษย์ คือหัวใจที่ยังเรียนรู้ไม่พอ ว่าที่พึ่งเดียวของมันควรเป็นใคร
Islam Timeline Tube.